สวัสดีชาวราศีพิจิก แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่เป็นชาวลัคนาพิจิกนะคะ การเดินทางของดาวในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 วันที่ 1 2 3 ท่านยังไม่ประสบผลสำเร็จ ในบางสิ่งบางอย่าง ถ้า ท่านใด รอในเรื่องของการเสี่ยงหวยรวยเบอร์ 1 ตัวที่ท่านเก่งจะไม่ออก ตัวที่ออก มันจะไม่ได้เก่ง มันจะมีโอกาส ถูก แล้วก็มีโชคกับคำว่าโดยไม่นึกไม่ฝัน ดังนั้นเลขเด่นเลขดังงวดนี้ใครที่กว้านซื้อไปแล้ว ก็ขอให้ คาดหวังว่ามันจะมา 100% ลงสักหน่อย หรือลงสักมากเลยก็อาจจะเป็นไปได้ ในสูตรของอาจารย์อลิสา 8 ดับล่างค่ะ บนยังไม่ได้คำนวณแต่มันจะคำนวณพลาดเป้าหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง ก็ลงคลิปหวยก็ขอเพลาๆลงนิดนึงนะคะขอเพลาลงนิดนึงเพราะว่าอาจจะไม่ใช่แนวหรืออาจจะไม่ใช่ทางก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้ามั่นใจงวดไหนเราจะออกคลิปให้ทุกท่านแต่งวดนี้ ตัวที่ท่านเก่งจะไม่มา ตัวที่จะมาท่านอาจจะไม่ได้เก่งสำหรับใครที่มีเกณฑ์ถูกหวยนะคะเพราะว่ามันมีพื้นดวงส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย วันที่ 4 วันที่ 5 ความสมหวัง ความคาดหวัง ความสำเร็จ สิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาและรอคอยถ้าเต็ม 10ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าคะแนนเต็ม 10ท่านอาจจะได้สัก 3 หรือ 4 ดังนั้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านคาดหวังกิจกรรมกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เรียกว่า เพลาๆความคิดนั้นลงซะ มันจะได้ไม่บาดเจ็บมาก วันที่ 6 วันที่ 7 ดีเด่นในเรื่องของ การลุยบางสิ่งบางอย่าง ในการจัดการบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องของรายได้แล้วก็เรื่องของรายจ่าย ถ้าใครสมมุตินะคะอยากจะโชว์ภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูดีดูเด่นแล้วก็เป็นที่ต้องตาต้องใจหรือเป็นตัวน้อมนำเข้ามาสู่รายได้วันที่ 6 วันที่ 7 ถือว่าเป็นวันโชค ความสำเร็จความสมหวังบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะเกิดขึ้น แต่มันต้องอาบเหงื่อต่างน้ำ อาบเหงื่อต่างน้ำสักเล็กน้อย ก็เรียกว่าไม่ได้ราบรื่น 100% แต่ก็ดีกว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ค่ะ วันที่ 8 9 10 จนถึงเที่ยงนะคะก็เรียกว่า บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้ตามนึกคิดเท่าไรนัก อีกละ รู้สึกว่าช่วงกุมภาพันธ์ท่านไม่ค่อยจะดาวประจำวัน ไม่ค่อยน่ารักตั้งแต่ต้นเดือน ก็สรุปภาพในคร่าวๆว่า 1-10 วันที่ 1-10 ก็เรียกว่าต้นปักแรกของกุมภาพันธ์ 2567 ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอยู่ในแดนลบ นะคะอยู่ในแดนลบ แล้ว มันมีดาวตัวหนึ่งคือดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้าสู่เรือนภพที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ดังนั้นดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่เรือนภพที่ 3 1 การเดินทาง 2. การติดต่อการเจรจา 3. การ connection บางสิ่งบางอย่างหรือบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับความรู้สึกนึกคิด ที่มันผุดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ขอให้ทุกท่านตามค่ะ ว่าความทรงจำบางสิ่งบางอย่างมันผุดขึ้นมาน่ะ มันอยู่ในแดนลบหรือแดนบวก นะคะขอให้ท่านจับสัญญาณบางสิ่งบางอย่างตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นต้นไป ตลอดระยะเวลา 45 วันว่ามันมีความรู้สึกนึกคิดในด้านใด 1 คนเกิดวันอาทิตย์ ในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมี ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ ไปเป็นเวลา 45 วันเพราะว่าดาวอังคารช่วงนี้ท่านเดินแข็งแรงแล้วก็เดิน คงที่ระยะเวลาที่ท่านเดิน 1 ราศีใช้เวลา 45 วันค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เรื่องตำแหน่งเรื่องอำนาจวาสนา ถ้าเป็นด้านลบก็อาจจะถูกกดขี่ข่มเหงจาก บุคคลจากสถานการณ์จากบางสิ่งบางอย่าง คนเกิดวันจันทร์ วิถีชีวิตของคุณ มันเกิดผันแปรอย่างไร ไปด้านบวกหรือด้านลบจับสัญญาณได้เลยค่ะตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์คนเกิดวันอังคารตัวคุณกับคนรอบข้างนะคะ คึกคักขยันขันแข็งมุ่งมั่นเพียรพยายามที่จะ โดดเด่นโด่งดังมีชื่อเสียงบารมีหรือคุณจะถูกด้อยค่า พื้นดวงของท่านมีส่วนสำคัญต่อคำทำนาย เพราะพื้นดวงของแต่ละบุคคลมันมีดาวที่นอนอยู่ ตั้งแต่วันเกิดนะคะทุกคนมีดาวอยู่ตั้งแต่วันเกิด ดังนั้นมันคือภาพสรุปนะคะดาววันเกิดของเราเนี่ยค่ะภาพสรุปรวมกรรมจากอดีตชาติซึ่งไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่สัญญาณบางสิ่งบางอย่างสำหรับคนเกิดทุกวันเลยอาทิตย์ถึงพุธกลางคืนเนี่ย คนเกิดวันอังคารดูซิว่าคุณเจริญเติบโตคุณมีชื่อเสียงโดดเด่นโด่งดังสร้างบารมีหรืออยู่ๆไปโอ้โหโดน ถูก หักด้ามซะงั้น ขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคล คนที่หนัก อันนี้ต้องขออภัย มันเป็นแค่ดาวพื้น จรซึ่งคุณเกิดวันพุธกลางวันดาวอังคารท่านมีทักษะว่ากาลกินีคือสิ่งที่ไม่ดีสิ่งอัปมงคลความชั่วร้าย อะไรก็แล้วแต่ที่มันผุดขึ้นมา ด้านบวกปัญหาและอุปสรรคคุณจะเคลียร์ได้หรือไม่ ปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามาตั้งแต่วันที่5กุมภาพันธ์สำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันคุณเคลียร์ได้หรือไม่คุณจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาส พลิกวินาศเป็นวิจัย พลิกสิ่งชั่วร้ายเป็นสิ่งก่อเกิดใหม่ ได้เพียงใด ขึ้นอยู่กับพื้นวาสนา แต่สำหรับใครที่มีด้านลบมากๆปัญหาอุปสรรคครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก การเดินทางการติดต่อการเจรจาหรืออะไรก็แล้วแต่ทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ระมัดระวังเพราะการที่ดาวอังคารสถิตอยู่ที่เรือนภพที่3แล้วก็เราเรียกว่าดาวโยกหน้าดาวโยกมันเป็นตัวดาวมันเป็นดาวดึงอะค่ะเป็นดาวดึงให้ทุกคนไปตามดวงดาวนั้น คือพื้นดวงด้วยนะคะใครที่มีดาวแต่ละดวงอยู่ในเรือนภพที่3อะไม่ว่าดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารพวกนี้ค่ะ พื้นฐานคำทำนายก็คือมันจะดึงเราไปสู่ด้านหน้าขึ้นอยู่กับว่าดาวนั้นเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวบาปเคราะห์แล้วก็ดาวท่านอยู่ในทักษะอะไรเป็นเจ้าเรือนอะไรเราก็จะดึงเผอิญดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของคุณดาวอังคารคือดาวที่หมายถึงตัวแทนอุบัติเหตุเพศภัยปัญหาการงานการเงินครอบครัวความรักปัญหาอะไรก็ได้ที่มันทำให้เราแตกหัก นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังโดยเฉพาะคนเกิดวันพุธกลางวันคนเกิดวันพฤหัสบดีงาน หนึ่งงานจะเป็นตัวนำพาให้คุณไปเดินทางไปไกลไม่หาวัน7วันไปประชุมสัมมนา หรือถ้าเป็นงานส่วนตัวคุณอาจจะโอ้โหแบบโอ้ยขึงขันขยันขันแข็งโอ้คราวนี้แหละฉันจะรวยละฉันเห็นหนทางละอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเห็นหนทางลู่ทางแล้วก็ลงหลักปักฐานสร้างงานสร้างเงินสร้างอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้เป็นไปทำนายในด้านบวกแต่สำหรับด้านลบก็คือภาระงานภารกิจบางสิ่งบางอย่างจะสุมหัวคุณ คนนั้นก็ไม่มาคนนี้ก็ไม่มาไอพี่ฝากงานหน่อยน้องฝากงานหน่อยหัวหน้าสั่งลงมาลูกน้องก็สั่งขึ้นไปไอตัวเราอยู่ตรงกลางก็อาจจะเป็นปัญหาและอุปสรรคหนักหนาสาหัส ดาวอังคารคือตัวพละกำลังตัวโมโหร้ายอะค่ะ คุมดาวอังคารได้ก็มีสติให้มาก นะคะมีสติให้มากใจเย็นๆนั่นแหละ ภาษาธรรมะเราเรียกว่าปล่อยวาง ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ในฐานะที่คุณเกิดวันพฤหัสบดีคุณสายต้องปลงต้องปล่อยวางอยู่แล้วนี่ คุณก็ ช่างเถอะ ช่างมันไม่เป็นไร เงี้ยค่ะแต่ด้วยภารกิจหน้าที่ดิฉันนะพูดได้เพราะดิฉันไม่ได้เจอดิฉันเป็นแค่หมอดูที่มาทำนาย <laughs> คำทำนายดิฉันไม่ได้เจอเหตุการณ์นั้น แต่เราก็โชคดีที่รู้การเดินทางของดวงดาวค่ะเราโชคดีมากดิฉันรู้สึกว่าเป็นบุญวาสนาที่ได้เรียนโหราศาสตร์เลย คนเกิดวันศุกร์ หลั่นล้าหน่อย คนเกิดวันศุกร์นี่หลั่นล้ากว่าเพื่อน ดาวอังคารทักษาสี สีคือสิริมงคลความสุขโชคลาภความราบรื่นความสำเริงสำราญ โอ้แบบ ถ้าบอกว่าตัวเหนี่ยวนำ คนเกิดวันศุกร์ราศีพิจิกลัคนาพิจิกก็คือความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง ลาภ การเดินทางไปไหนนี่เต็มไปด้วยความคึกคักครึกครื้น พูดผิดไหมเนี่ย คึกคัก ครึกครื้น <laughs> ตอนเป็นเด็กตั้งแต่ประถมยันมัธยม หลายท่านสงสัยว่าทำไมอาจารย์พูดเก่งจังเลย ตอนเป็นเด็ก ต้องเป็นผู้นำอ่านให้เพื่อนจด มันมีหนังสือ วิชาบางสิ่งอะที่เป็นการคัดลายมือในตัวค่ะดิฉันจะทำหน้าที่นั้น ดังนั้นถ้าการพูดการสื่อสารจะค่อนข้างจะคล่องหน่อยเพราะว่ามันถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กพอมาเจอหลักโหราศาสตร์ ดิฉันจึงเชื่อแบบ 1,000,000%ในเรื่องของดวงชะตา หลักโหราศาสตร์ให้คำตอบ แบบที่ไม่มีใครให้คำตอบดิฉันได้เลยในชีวิต ดังนั้น ถ้าดิฉันจะพูดจาแบบ มันน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนั้น ก็ ถ้าภาพรวมมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางท่านเข้ามาตรวจดวงกับดิฉันงง <laughs> ตรวจดวงไม่เหมือนชาวบ้าน ก็ค่อยว่ากันสำหรับท่านที่เคยตรวจดวงมาก็คงจะพอเข้าใจในระดับหนึ่งคนเกิดวันศุกร์โชคดีค่ะตัวเหนี่ยวนำคือความสุขความสำเร็จการเงินการทองโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตานะคะถ้ามันเป็นด้านลบล่ะเสียเงินก็เสียเงินมาก ถ้าทุกข์ก็ทุกข์มาก นะคะก็ขึ้นอยู่กับการรองรับของพื้นดวงแต่ละบุคคล คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์นี้ค่ะถ้าอยากจะเจริญรุ่งเรือง ถ้ามีแนวโน้มว่ากำลังจะมีชื่อเสียงกำลังจะมีบารมี ก็เป็นบทพิสูจน์ตั้งแต่วันที่5กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ในระยะเวลา45วัน หรือถ้าด้านลบมันมีดาวข้างในที่เป็นน็อกแล้วก็มุมอะไรบางสิ่งบางอย่างมุมดวงดาวที่อยู่บางสิ่งบางอย่างอาจจะเสียชื่อเสียงบารมีไหม นะคะหรือคนที่เราคาดว่าจะช่วยเหลือเราเขาหักหลังเราไหมอันนี้ค่ะก็คงเป็นเรื่องของชื่อเสียงบารมีแล้วก็อำนาจวาสนาบางสิ่งบางอย่างสำหรับคนเกิดวันเสาร์หรือ ถ้าไม่ใช่เรื่องเราอย่าเพิ่งไปยุ่ง หรือถ้าจะไปยุ่งจริงๆเพื่อสร้างบารมีให้กับตนเอง ก็ทำได้แต่รอรับผลด้วยว่ามันจะไปบวกหรือจะไปลบเอาอย่างนั้นแล้วกันนะคะคนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวันเนี่ยค่ะเป็นเรื่องของทรัพย์สินสมบัติ ใครที่ รอในเรื่องของการเงินการทองที่มีความมั่นคงขึ้นหรือทรัพย์สินบางตัวที่หรือใครจะไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อซื้อทรัพย์ซื้อสินซื้อรถไถไหมซื้อรถปอร์เช่ไหมก็เรื่องของคุณซื้อเฮลิคอปเตอร์ไหมหรือซื้อจักรยานซื้อมอไซค์ไหมเพื่อเอามาขับขี่แล้วก็ดาวอังคารมันไปเชื่อมสัมพันธ์กับเครื่องยนต์กลไกไฟฟ้า ถ้าด้านร้ายดาวอังคารมันเป็นดาวอุบัติเหตุเพศภัยใช่ไหมคะก็ขอให้ระมัดระวังเครื่องจักรเครื่องยนต์เครื่องกลเครื่องไกเครื่องไฟฟ้า ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องยนต์เครื่องกลเครื่องไฟอะไรก็แล้วแต่ขอให้ระมัดระวังหน่อยหรือถ้าใครอยากจะครอบครองสิ่งเหล่านี้สมมุติกำลังจะสร้างโซลาร์เซลล์ให้เกิดขึ้นกับแผ่นดินที่ตัวเองอยู่บ้านที่ตัวเองอยู่ก็คงจะมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งนั้น นี่คือคำทำนายคร่าวๆของชาวราศีพิจิกแล้วก็ท่านที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาพิจิกหวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะ คิดว่าคงไม่ข้ามนะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูไม่ข้ามแล้วนะคะ